โลก ดาวเคราะห์สีน้ำเงินในระบบสุริยะ ดาวเคราะห์อันอุดมสมบูรณ์ได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมามากมาย กว่า 6 ล้านปีมาแล้วที่มนุษย์คนแรกได้ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลก เป็นเวลาเพียงเศษเสี้ยวเดียวของการดำรงอยู่กว่า 4,500 ล้านปีของโลก คริสตศตวรรษที่ 15 มนุษย์ได้ค้นพบการเดินเรือและเริ่มออกเดินทางเพื่อสำรวจโลก ในปีคริสตศตวรรษที่ 17 เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นในทวีปยุโรป ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงแก่ประวัติศาสตร์ ในวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 1914 สงครามโลกครั้งที่ 1 ได้อุบัติขึ้น ในวันที่ 1 กันยายน ปี 1939 สงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงลุกลามไปทั่วทั้งโลก ในวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 1969 มนุษย์ได้เหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกด้วยภารกิจยานอพอลโล 11 ถือเป็นการเริ่มต้นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของมนุษยชาติ มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายภายในช่วงเวลาเสี้ยวเดียวของชีวิตที่ยาวนานของดาวเคราะห์สีน้ำเงินดวงนี้ ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานตลอดมาหลายพันปีของมนุษย์นั้น แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการดิ้นรนเพื่อมีชีวิตรอดและการพัฒนาตัวเองของมนุษย์ ในขณะเดียวกัน ตลอดเวลาที่มนุษย์ก้าวไปข้างหน้า โลกของเรากลับถูกทำลายลงไปเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ มลพิษจากอุตสาหกรรม ควันจากท่อไอเสีย ขยะในทะเล และของเสียปนเปื้อนรังสี หรือแม้กระทั่งภัยธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ทำให้ธรรมชาติถูกทำลาย คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามนุษย์เป็นต้นเหตุของการทำลายธรรมชาติ เราสูญเสียธรรมชาติไปมากเกินไปแล้ว แต่ไม่ว่าอย่างไรเราก็ต้องรักษาสิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ Generation Restoration หัวข้อหลักของวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี 2021 ความหมายของมันนั้นเป็นการฟื้นฟูธรรมชาติ เป็นการคืนสิ่งที่เราทำลายไปแก่ธรรมชาติ การฟื้นฟูธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลานาน แต่เราในตอนนี้ไม่มีแม้กระทั่งเวลาหรือทางเลือกอื่น หากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป โลกของเราก็จะค่อยๆตายลงอย่างช้าๆ มนุษย์ก็เช่นกัน เราต้องช่วยกันทำสิ่งที่เราสามารถทำได้ เพื่อช่วยเหลือโลกของเราให้ได้มากที่สุด ปิดน้ำ ปิดไฟ ปลูกต้นไม้ แม้จะเพียงเล็กน้อย แต่มันก็สามารถช่วยได้ การคืนสภาพธรรมชาตินั้นต้องอาศัยความร่วมมือของทุกคน เมื่อคุณเข้าใจความสำคัญของธรรมชาติแล้ว ผมขอความร่วมมือจากคุณทุกคน ช่วยโลกใบนี้ไว้